สวัสดีอีหนึ่งศูนย์หนึ่ง อีหนึ่งศูนย์หนึ่ง อีรัต มึงชื่ออีรัตบอ อ้าว อ้าวกูก็หลงเรียกมึงอีนรกอยู่ต้องนานอ้าว ชื่อเล่นมึงชื่ออีรัตบอ หืม อีพอนรก ว้ายเมื่อวานตรุษจีนได้เงินไปเท่าไหร่ล่ะใส่ซองมึงอะ ได้เยอะไหม พูดประลอบประชนพูดประลอบประชนโอ้ยอยากได้แต๊ะเอียเด้อจะไป holiday ได้ได้กี่บาท ซองแดงมากี่ซองฮะอีหาได้มากี่ซอง น่าแม่มึงนี่ คำพูดของมึงนี่นะ คนโง่เท่านั้นแหละเขาจะโอนให้มึงอะ โอนมาให้หน่อยโอนมาให้หน่อย ว่าแดกว่าดันว่ามึงไม่ใช่ขอทานแต่คำพูดของมึงอะอีหา ได้กี่ซองละซองแดงออกมานับหรือยัง เก้าสิบเก้าบาทหรือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฮะอีรัต แฮ่ อีหัวหมอนี่ อยู่เป็นนะมึงอะ เอฟ ซี หน้าโง่นั่นแหละเขาจะโอนให้มึงอะ อย่างน้อยก็อีบานนั่นแหละกูคิดว่า นี่กูคิดนะกูแค่คิดนะ เพราะมันหน้าโง่อยู่แล้ว อีบานน่ะมันหน้าโง่อยู่แล้ว หวานเข้าไปทั่วเงินน่ะ เดี๋ยวสมุนสมุนของของอีบานน่ะมันจะโดนจัดรายตัวอีห่า ขึ้นห้านกันมั่งหรือยังอะตอนเนี้ยขึ้นห้านกันมั่งหรือยัง มึงเห็นไหมมึงเข้าไปดูช่องเอ่อ ยายป้านู่นไหม อเมริกาน่ะ เขา forgive แล้วเขาให้อภัยทุกอย่างแล้วเขาไม่ออกมาแล้วเขาจบ เขาพูดเลยว่ามันบาปแล้วมันเวรกรรมเขาไม่อยากทำไม่ดีเขาไม่อยากพูดอะไรไม่ดีกับใครอีกแล้วเห็นไหมเขายังยังอยู่แบบสงบเสงี่ยมเลย แต่อีดอกเหมยเฮียก็ยังเอาเขาไปแขวนเห็นไหมล่ะเขาออกมาพูดอ่ะ อีบานทำไมมึงไม่ทำมั่งอ่ะ เยโม หยุด อีพวกใจดีทั้งหลายเนี่ยดู ดูเขาไปเป็นตัวอย่าง อี เอฟ ซี ติ่งแตกทั้งหลายด้วยอีสารเลวพวกมึงอ่ะอีสลักทั้งหลายหยุด การให้อภัยน่ะก็คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่พวกมึงต้องคิดอยู่ในหัวสมองมึงก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้า มึงต้องคิดเรื่องนี้ บาปกรรมเวรกรรมมันมีจริง มึงพวกมึงอย่าเอามันพวกมึงอย่าเอาสะใจ เวรกรรมบาปกรรมมันมีจริง ให้เขาอยู่อย่างสงบ อีอนาคอนดาอีดอก เกลียดเขาไม่ชอบเขาจะเสือกเข้ามาคอมเมนต์สะใจไหม เขาด่ากลับสะใจไหมล่ะ ว่างงานมากนะมึงอ่ะพอดีเป็นวันอาทิตย์พอดีเนาะว่างงานเข้ามาแย่ซะหน่อยเป็นไงโดนด่าเป็นไงล่ะโดนด่ากลับ สันดานนิสัยไม่ดีไม่ชอบเขาแต่เข้ามาคอมเมนต์อุ้ยอีควาย เดี๋ยวกูจะขุดมึงอีกตัวหนึ่งอีนาคอนด้า ได้ข่าวว่าน้องมนต์เขาบอกเขามีรูปนี่ ตอนนี้อีติ๊กก็หายเงียบไปแล้วนี่เอออีเรดดิ้งอ่ะ เออให้มันรู้จักสงบเสงี่ยมอย่างเงี้ยดีไม่งั้นกูจะขุดพวกมึงอีกสงบเสงี่ยมกันมั่ง อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น ดูแลครอบครัวพวกมึงไปอย่ามาสารแนว่าเขานัก วันใดถ้าพวกมึงยังไม่ไม่เอ่อไม่ใช่เป็นผู้เจริญแล้วมึงสามารถทำได้แต่ถ้ามึงคิดว่ามึงพูดเป็นผู้เจริญแล้ว มึงหยุดซะ อย่าเอามัน อย่าสร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองและครอบครัวนักมึงทำอย่างเงี้ยมันตกถึงลูกถึงหลานมึงด้วยนะกูจะบอกให้ ไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องเข้ามาดู เป็นไงฮะอีพร อีรัต ดำเนินเรื่องไวๆนะมึงอ่ะฮะอย่าเอาไปถ่ายแล้วก็เอามาเบลอๆไม่รู้กูศาลหรือสถานีตำรวจ ให้เร็วๆหน่อยใครๆก็ทำได้อีฮา กูเดินเข้าสถานีกูก็ถ่ายได้รูปอ่ะ มึงเข้าไปทำไมที่นั่นอ่ะ เช็คภายในเหรอ มึงเข้าไปเช็คภายในติ่งแตดมึงเหรอว่าเป็นยังไงมั่งตอนนี้ชำรุดหรืออยู่ดี ตรวจภายในเหรอจ๊ะ อีกกี่ปีเนี่ยฝ่ามึงจะเสร็จเรื่องเนี่ยฮะฝ่าจะออกมาเคลียร์กันเนี่ยกูขี้เกียจมาบ่นมาพูดกับพวกมึงด่าพวกมึงแล้วนะกูก็เหนื่อยกูก็เมื่อยเหมือนกันนะ ทำให้มันไวๆหน่อย อีหา คนดูเขาเหนื่อย หลักฐานมึงมีเยอะขนาดไหน เอาหลักฐานมาให้ถูกต้องเลยนะมึงด่าเขาเขาด่ามึงนะไม่ใช่มีแต่น้องเขาด่ามึงอ่ะเฮียอีหา เอามาให้หมดล่ะ เอาออกมาให้หมดนะ ไม่ใช่จะเอาดีความเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วให้คนอื่นเขานะมึงอ่ะสันดานหนึ่งมึงมันทำแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำทุกอย่างให้เป็นขบวนการให้ถูกต้องด้วยนะ อีลิ้นหมา มันเข้าไปดิ้นเห็นไหม มันเข้าไปดิ้นช่องในสอนเห็นไหมอีเหมยลี่อ่ะอีเหมยเฮียน่ะมึงเห็นเปล่า ฮะอีลิ้นหมา ออกมาดิ้นพัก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 ว่าไม่ใช่อีสารแนนิวกับอีเหมยเฮียคนคนเดียวกันคนละเสียง มึงเข้าไปอ่านเข้าไปดูเปล่าเข้าไปส่องเขาเปล่าทีนี้เข้าไปส่องสิช่องนั้นน่ะเข้าไปส่อง ช่องยายสอนน่ะเข้าไปส่องดูเขาพูดอะไรกันมั่ง เป็นปาร์ตี้อ่ะเอาโพสต์ออกมาน่ะโพสต์เห็นหน้าด้วยสิอีสัตว์มึงจะมาโพสต์ทำไมโอ้มึงมีสังคม ที่เอามึงโพสต์มึงมีสังคมเหรอเบอร์หน้าทำเหี้ยอะไรล่ะ กลัวโดนแขวนเหรอกลัวกลัวเพื่อนมึงโดนแขวนเหรอ ไม่ต้องเบลอร์ถ้ามึงเจ๋งจริงไม่ต้องเบลออีหา ทำยังกับโอ้โหอยู่เมืองนอกทำยังก็ไม่เคยอยู่เมืองนอกเนาะมาโชว์ตลก อีบ้ากูเห็นแล้วกูขำว่าสมเพช สมเพช แค่ไปปาร์ตี้โอ้ย ถ่ายรูปดอกกุหลาบ สมเพช ไปอยู่มากี่ปีแล้วฮะอีดอก ภาคสองนะจ๊ะ